พอไทเฮาก็สิ
นี่เห็ดอะไร
เห็ดถ่าน
ว่ามันคือ
นี่เห็ด
แซ่บครับ
ข่า
ข่า
นี่แกงแห้งแซ่
เห็ดข่าหลาย
เฮ็ดข่าก็มีหลายชนิดนะคะ
บครับนี่ นะครับ สีดำๆนี่อย่าว่ามันเสียนะครับ มันบ่ได้เสียครับ มันตั้งสีนี่ครับ
อืม
แซ่บครับตะไนครับนี่
พันหนึ่งแซ่บคือกันหอมหอม
ครับ หอม
เฮ็ดทานเลือด
นี่มีกลิ่นหอมครับ
อู้เดี๋ยวนี้ขนาดดอกหน่อยนี่ยังเห็นเต็มตา
อ่า อ่าอันนี้อันนี้จะเป็น
นี่ฟังเห็ดหลาย
อันนี้เห็ดเห็ดหำฟ้าน
เห็ดไข่
นะครับเห็ดน้ำฟ้านนะครับ อ่าอันนี้เห็ดน้ำหมากสำหรับพี่น้องที่บ่จักของป่าของเห็ดเห็ดนะครับ เห็ดน้ำหมากครับ
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าส่วนแม่ไปเก็บน้อง
อ่าเห็ดน้ำหมากเยอะครับ เยอะ
ยาย
น้องมันเก็บมาหลายครับเสี้ยนเห็ดนะครับนี่พี่น้อง
แม่ก็มาเก็บ
เดี๋ยวมาแกงเลยแกโบลง
อืม อยู่ในกระตาครับ
ดูน้ำอ้อย
นี่เห็ดนะครับ เห็ดครับเห็ด โอ้โห หนึ่งตะกร้าใหญ่ๆครับ
กระตาแสนบ่แม่นกระตาหมื่นนะกระตาแสน
ดูครับดู หนึ่งตะกร้าครับ
เต็มกระตาเลย
ตะกร้าแสนครับนี่ดูครับ
พี่อ้อยอันนี้มันขาแดงกินได้อยู่บ่
ให้เลือกเอาด้วยครับเนี่ย
ได้เฮ็ดน้ำหมาก
สุดยอดเลยครับ
ตัวตะเห็นตัวตะเห็น
มือเห็ดครับ
โอ้ย
มางานผูกแขนหลานครับพ่อเห็ดครับ
มันดอกบ่งามนะเพราะว่า ฝนมันตกลิ้น มันก็เลยดอกบ่งาม
แกงยิ้มเลย
เฮายังบ่ทันฮู้ว่าเฮ็ดออกยังบ่ทันมีผู้ไปเก็บ
มือเห็ดครับ
อุ้ยคนหลายหลาย
มึงครับ
อืม
สุดยอดครับผู้ไปเก็บกระคักนี่นะครับ
ขนาดคนร้ายเลยนี่เต็มกระตา
เซียนเห็ดนะครับนี่
เฮ็ดให้มันอยู่ใต้ใบ
เชี่ยวชาญนะครับ วิทยาฐานะเห็ด
เฮาต้องเปิดเอา
จังว่าอันเพิ่นว่าผัวไปเป็นผอไปเป็นรองบ่ให้เก็บเห็ดโอ้บ่เก็บก็สร้างแล้วคนมักเห็ดคนไปเก็บกินคือเก่าล่ะ
อืม นี่เห็นบ่ เห็ดครับน้องเพิ่นไปเก็บมาครับเพิ่นมักหาเห็ดครับ
คนละเรื่อง คนละเรื่อง
หาในอยู่ในกินหมานหาเก่งครับเก่งหาในอยู่ในกินผู้นี้ เบิ่งครับ พวกมันเก็บมาครับ
โอ้ย
คนบ่ไป
เห็ดครับ ย่ามนี่นะครับ น่าจะเป็น
ย่ำไต่เขียดก็ไปหาไต่เขียดได้เนี่ย
สุดท้ายแล้วครับ ชุดสุดท้าย
ไต่เขียด
หอดย่ามไต่เขียดกับไต่เขียด หาไม่กี่หลีด หาของปลาเนี่ยอยู่ในกินครับ
เลี้ยงมันสด มันจะเห็นเราอย่ามันมุน
อืม นะครับหาอยู่หากินมันครับพวกนี้
โอ้เห็ดข่าหลายเนาะ เห็ดข่ากำลังเกิด
เฮ็ดข่าแล้ว
เบิ้งครับเบิ้ง
ตัวนี้เป็นสิเอาไปนึ่งไว้ป่าแล้วมาเฮ็ดข่า
เบิ้งเห็ดครับ
นี่มันกำลังไอ้นี่นี่นี่
เห็ดทาน
พอไทเฮาก็สิว่ามันมันอันนั้น
อันนี้ อันนี้คือเห็ดทานครับนี่เห็ดทาน
พอไทเฮาก็สิ
นี่เห็ดอะไร
เห็ดทาน
ว่ามันคือ
นี่เห็ด
แซ่บครับ
ข่า
ข่า
นี่แกงแห้งแซ่
เห็ดข่าหลาย
เฮ็ดข่าก็มีหลายชนิดนะคะ
บครับนี่ นะครับ สีดำๆนี่อย่าว่ามันเสียนะครับ มันบ่ได้เสียครับ มันตั้งสีนี่ครับ
หน่อยไปสอง
แซ่บครับตะไนครับนี่ นี่หนึ่ง
หลังไง
นะครับ แกงครับ
งามอยู่นี่
อันนี้เห็ดอะไร
นี่แหละเฮ็ด
นี่เห็ดทานครับ
เฮ็ดทานเลือด
นี่เห็ดทาน
เฮ็ดทานอีกพันหนึ่งแซ่บคือกันหอมหอม
ครับ หอม
เฮ็ดทานเลือด
นี่มีกลิ่นหอมครับ
อู้เดี๋ยวนี้ขนาดดอกหน่อยนี่ยังเห็นเต็มตา
อ่า อ่า อันนี้ อันนี้จะเป็น
นี่ฟังเห็ดหลาย
อันนี้เห็ด เห็ดหำฟ้าน
เห็ดไข่
นะครับเห็ดน้ำฟ้าน
เฮ็ดหาดน้ำเจ้า
เห็ดหาด
เฮ็ดได้ไหม
คือหมักหาดเขาเอิ้นเห็ดหาดครับ
ไอ้ยา
อ่ะ
โอ้ดอกน้อย
โอ้หูจักตัว
จีมันนี่แย่บ่ออกสิจีเฮ็ดหยังไปเฮ็ดหยัง
ที่นุ่มๆครับเนี่ยครับ มันคือ หมักหาดครับ บางบางพื้นที่เขาจะเอิ้นบักเห็ดหาดครับบักหาด
ใจทำมา
อืม
ไข่ห้ำหมา
นะครับบ้านผมเอิ้นเห็ดน้ำฟ้าน
ไข่ทำฟาด
นะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับนี่ลักษณะนะครับ แนะนำพี่น้อง
แซ่บดีเลย
นะครับยำปุดปุดปุดนะครับ
จีกินแซ่บ
แม่นครับนี่จีงหอมครับ
เฮ็ดน้ำหมากตัวนี้
อ่า อันนี้อันนี้เห็ดน้ำหมากครับแนะนำนะครับ อ่าอันนี้เห็ดน้ำหมากสำหรับพี่น้องที่บ่รู้จักของป่าของเห็ดเห็ดนะครับ เห็ดน้ำหมากครับ
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าส่วนเมียไปเก็บนั่น
อ่าเห็ดน้ำหมากเยอะครับ เยอะ
ยาย
ลองมันเก็บมาหลายครับเสี้ยนเห็ดนะครับนี่
แม่ก็มักเก็บ
ว่าโอ้แม่ก็ประมาณ
เก็บมาครับ
เออคนบ้านแล้วคือมาเก็บเลย
มันจะระยอง
มาว่าอันนี้เห็ดดินบ่ เห็ดดินไหม
บอกไปเลยมัน
มารวย
จะเฮ็ดขาหรือเฮ็ดดิน
หาผู้สาวอะไรมันจะหน่อย
เห็ดคาเห็ดดิน
มา
สองเห็ดคาก็มี
มาเลยมานี่
นี่เด้นี่เฮ็ดลังแลนี่เขาเอิ้นเฮ็ด
เห็ดคาเห็ดดินมันสีมันสีคล้ายๆกันครับ
ไปหาอะไรไก่ ค่ะ
นี่เฮ็ดดิน
อ่า
ดิน
อันนี้เห็ดรังแหล่ครับเนี่ยนี่เห็ดรังแหล่ครับมันจะสีจังซี่ครับเห็ดรังแหล่
แหงมาจะคุบ แยงน้ำถังไปเลย
นะครับ
นี่นี่ก็แลอีกสักนิดหนึ่งนี่
เนาะโอ้ยใจค่ะ
ครับนี่ก็แลอีก
แลแบบเขียวๆนี่
เออนี่แลแบบเขียวๆครับทางละเอียดสิเอิ้นเห็ดหนางัวครับ
โอ้นางหัวก็ต่างหากดอกอีโพ
บ่ครับนั่นเห็นบ่เพิ่นแยกมาว่าเห็ดหนางัวต่างหากครับเพราะนั้นเราต้องเชื่อเซียนเห็ดครับ
น้ำหัว
อย่ามาเชื่อผมเด้เชื่อเซียนเห็ดเพิ่น
<laughs> นี่เฮ็ดหาด
นะครับ นะครับ
แบ่งเฮ็ดไว้ให้ยายแกง
แต่ว่าที่แน่ๆนี่เห็ดเฒ่าครับ
เออมันเฒ่าละ
เห็ดอะไร
ถูกใจเฒ่าแต่ว่าก็แซ่บคือเก่า
เฮ็ดผ้าเฒ่า
แกงแห้งแซ่บเลยครับนี่
นี่นี่เฮ็ดหาดเฮ็ดหาดเฮ็ดหาดแล้วป้า
นี่ครับ
เห็ดหาบ
เห็ดจังซี่นี่
สีแดง
แบบนี้แห้งแกงแห้งแซ่บนะครับนะครับผมพี่น้อง
ไปแต่เศร้าๆ
นะครับ
มันมูไปวะ
ต้องพยาบาลไป
นี่ครับ
แล้วจะไปเก็บใส่
ดูเก็บตะไนเลยครับนี่ดูเก็บดูเคลียร์ครับก็สิได้แบบนี้
เออเออดอนเข้ามา
จะมันมันเนี่ยเนี่ย
ครับผม
ป้า
โอ้ยเป็นอะไรอันสอนดิเฮ็ด
ดูเคลียร์
หน่อยๆดูพี่สิทนเก็บหน่อยดอกหน่อยดอกหน่อยๆ
บางพื้นที่นะครับบางพื้นที่อาจไปเก็บน้ำห้วยน้ำพุอันนี้เป็นโคกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทาเบิ่งพี่พี่เสียลงคลิป คือเม็ดข้าวสารนี่พี่บ่เอามันมันดอกหน่อยแห้ง
แข็งแห
เห็ดโคกบ้านเฮาไร้สารนะครับปลอดสารเป็นออร์แกนิกนะครับ
ล่างยากนะ
อ่ะไป
นะครับน่ากิน
พอละ เหลือแต่เฮ็ดทาน
ก็ได้แกงหมอหนึ่งก็ดี
ขอบคุณหลายๆครับ
พอแล้ว
อ่าเอาไปแกง
ขอบคุณหลาย เฮ็ดครับ แบ่งให้น้องให้นุ่งนะครับ
ยายแล้วแกงเสียบอยู่
ไปพายอยากนำไปกินในเฮือนบัดนี้
นะครับ
อุ้ยดอกหน่อยๆตอนซ่อนรัก
ว่า จะเดินทางต่อครับ หลังจากมาผูกแขนหลานนะครับ ทีมงานพี่น้องทางบ้านศรีคุณ เขมราชครับจะเดินทางกลับก่อนนะครับ แต่ว่าทางนี้กินบ่เบิดบ่เมื่อหรอก
เออไปกินต่อมันเบิดจ้ะ
นะครับอ่า
ไปหาลวนเนื้อกินอยู่ที่อ่ะ
โอเค
ตัวนี้ไปลาก
ไปครับ
ไปยาล่างมันเจ้าของล่างเนาะ
เดินทางปลอดภัย
มีบ่มีงานผูกแขน
เออ
สิไปผูกแขน
สิรู้เฮ็ด
นะครับ
น้องเมย์อีก
เบิ่งครับหนึ่งกระต่ายยังไงครับ ผลงาน
ที่เอากระตาห่างนี่เพราะว่าเพิ่นไปเอากระตาดีมาก็เลยถอนใส่กระตาห่างมา
นะครับ นำเสนอนะครับนี่ครับ ผลงาน ผลงานของของเพิ่นแหละครับเนี่ยคุณนาย ไปขึ้นรถครับ
คุณแม่ทำ
พอให้เฮาก็สิ
นี่เห็ดอะไร
เห็ดทาน
ว่ามันคือ
นี่เห็ด
แซ่บครับ
ข่า
คา
นี่แกงแห้งแซ่
เห็ดข่าหลาย
เฮ็ดคาก็มีหลาย
บครับนี่
นี่นะเขาใส่
ชนิดนะคะ
นะครับ
ข้างหน้ากรอบ
สีดำๆนี่อย่าว่ามันเสียนะครับ มันบ่ได้เสียครับ มันตั้งสีนี่ครับ
กรอบหน่อยไปสอง
แซ่บครับตะนายครับนี่นี่หนึ่ง
หลังไงก็อยู่
นะครับ แกงครับ
งามอยู่นี่แต่ใส่
อันนี้เห็ดอะไร
ตัวปีเข้าไปสี
นี่แหละเฮ็ด
เฮ็ดทานเลือด
นี่เห็ดทานครับ นี่เห็ดทาน
เฮ็ดทานอีกพันหนึ่งแซ่บคือกันหอมหอม
ครับ หอม
เฮ็ดทานเลือด
นี่มันกลิ่นหอมครับ
สองจุดเอาสี
อู้
อ่
แดง
เดี๋ยวนี้ขนาดดอกหน่อยนี่ยังเห็นเต็มตา
า อ่า อันนี้ อันนี้จะเป็น
อันนี้ฟังเห็ดหลาย
อันนี้เห็ด เห็ดหำฟ้าน
เห็ดไข่
นะครับเห็ดหำฟ้านนี่
เฮ็ดหาดน้ำเจ้า
เห็ดหาด
ไปได้เลย
คือหมักหาดก็เอิ้นเห็ดหาดครับ
ยายที่ใจแกทำฟาร์ม ไอ้ยา
ฮะ
โอ้ดอกน้อย
อยากเห็นน้ำป่านบ้านเจ้า
โอ้หูจักตัว
จีมันนี่แย่บ่ออกสิจีเฮ็ดยังไปเฮ็ดยัง
ที่นุ่มๆครับเนี่ยครับ มันคือ หมักหาดครับ บางบางพื้นที่เขาจะเอิ้นบักหาเฮ็ดหาดครับบักหาด
เฮ็ดแค่ห้ำมาอะไรวะ
อืม
ๆไก่ห้ามา
นะครับบ้านผมเอิ้นเฮ็ดน้ำฟ้าน
ไปทำฟาด
นะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับนี่นี่ลักษณะนะครับแนะนำพี่น้อง
อย่างพุดพุดแสบดีเลย
นะครับยำปุดปุดปุดนะครับ
ไปจีกินแสบ
แม่นครับนี่จีงหอมครับ
เฮ็ดน้ำหมากตัวนี้
อ่า อันนี้ อันนี้เฮ็ดน้ำมาครับ แนะนำนะครับ อ่า อันนี้เฮ็ดน้ำหมากสำหรับพี่น้องที่บ่รู้จักของป่าของเฮ็ดเฮ็ดนะครับ เฮ็ดน้ำหมากครับ
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าส่วนเมียไปเก็บนั่น
อ่า เฮ็ดน้ำหมากเยอะครับ เยอะ
ยาย
ลองมันเก็บมาหลายครับเซียนเฮ็ดนะครับนี่
แม่ก็มักเก็บ
บ่โอ้แม่ก็ประมาณ
เก็บมาครับ
เออคนบ้านแล้วคือมาเก็บเลย
มันจะระยอง
น้องว่าอันนี้เห็ดดินบ่ เห็ดดินไหม
โอ้ยไปเลยมัน
มารวย
ก็เฮ็ดขาหรือเฮ็ดดิน
หาผู้สาวแล้วมันจะหน่อย
เห็ดคาเห็ดดิน
มา
มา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 
สองเห็ดคาก็มี
นี่เด้นี่เฮ็ดลังแลนี่เขาเอิ้นเฮ็ด
เห็ดคาเห็ดดินมันสี
ไปหาอะไรไก่
เฮ็ดดิน
มันสีคล้ายๆกันครับ
ค่ะ
นี่คือเฮ็ดดิน
ระวัง
อ่า
ดิน
อันนี้เห็ดรังแร้ครับเนี่ยนี่เห็ดรังแร้ครับ
แห้งมาจะคุบ
มันจะสีจังซี่ครับเห็ดรังแร้
ยางน้ำถังไปเลย
นะครับ
นี่นี่ก็แลอีกสักนิดหนึ่ง
เนาะโอ้ยใจค่ะ
ครับ นี่ก็แลอีก
แลแบบเขียวๆนี่
เออนี่แลแบบเขียวๆครับทางละเอียดสิเอิ้นเห็ดหนางัวครับ
โอ้นางหัวก็ต่างหากดอกอีโพ
บ่ครับนั่นเห็นบ่เพิ่นแยกมาว่าเห็ดหนางัวต่างหากครับเพราะนั้นเราต้องเชื่อเซียนเห็ดครับ
นางหัว
อย่ามาเชื่อผมเด้เชื่อเซียนเห็ดเพิ่น
<laughs> นี่เฮ็ดหาด
นะครับ นะครับ
แบ่งเฮ็ดไว้ให้ยายแกง
แต่ว่าที่แน่ๆนี่เห็ดเฒ่าครับ
เออมันเฒ่าละ
เห็ดอะไร
เชื่อใจเฒ่าแต่ว่าก็แซ่บคือเก่า
เฮ็ดข้าเฒ่า
แกงแห้งแซ่บเลยครับนี่
นี่นี่เฮ็ดหาดเฮ็ดหาดเฮ็ดหาดละป้า
นี่ครับ
เห็ดหาบ
เห็ดจังซี่นี่
โอ้สีแดง
แบบนี้แห้งแกงแห้งแซ่บนะครับ นะครับผมพี่น้อง
ไปแต่เศร้าๆ
นะครับ